วันนี้หลักๆก่อนก็คือมาตามในส่วนของรถนะเพราะว่ารถเนี่ยเป็นชื่อของทางน้องมาเยี่ยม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 มารบกวนหน่อยจ้าจ้าจ้านั่งไหนดีป๋าขออนุญาตนะมีลูกป๋าไม่รู้กี่คนเนี่ย
สองคนไอ้คนเมื่อกี้น้องมัน
นะดูเรียบร้อยเลยนะคนนั้นนะ
ไม่มีอะไร
แต่อีกคนนึงนี่
นิสัยไม่เหมือนกันเลย
คนละขั้วเลย แล้วเขาเคยทำป๋าป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยทำร้ายป๋าแล้วปกติทำงานวะ
เขาอะที่นี่เขา
อ๋อ ป๋าเขาดูดีนะดูเข้าใจดีนะป๋าคือเรื่องของ ดีป๋าคือรถอะเรื่องของเรื่องอะรถอะมันขาดส่งหลายงวดแล้วไฟแนนซ์อะเขาตามมาทางนี้แล้วทางนี้ตอนนี้เขาก็ไม่มีรายได้เพราะเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลคือเขาจะเอารถไปคืนไฟแนนซ์เพราะไม่งั้นไฟแนนซ์จะฟ้องตรงนี้ส่วนไหนเคลียร์ได้ก็เอาส่วนที่เคลียร์ได้ออกส่วนไหนที่มันต้องเป็นไปตามเรื่องมันหนักจนแบบมันยอมความไม่ได้ก็ปล่อยไปตามเรื่องดำเนินการไปแต่วันนี้เอาเรื่องของรถก่อนมันจะได้ไม่ต้องมีคดีเพิ่มไอ้นี่ก็ไม่ต้องโดนคดีด้วยดีไหมสบายใจทั้งคู่
ทั้งสองฝ่าย
ถูกมันป่าเชื่อผมมาเนี่ยหาทางออกให้ดีเลยดีกว่ายื้อไว้เอารถไว้สุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปก็ต้องไปที่สภ.ถ้าสมมุติไปสอบว่ารถไม่ได้คืนไม่ได้รถมาตามรถแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องไปแจ้งลักทรัพย์ก็ยาวอยู่ดีไม่มีประโยชน์เชื่อผมเอารถมาคืนดีกว่าแต่ผู้ชายเนี่ยเอารถไปตั้งแต่ที่เขาบาดเจ็บเนี่ยแล้วก็มีการทุบพังรถเขาด้วยรถเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้ส่งมาหลายเดือนแล้วเขาก็กลัวว่ารถจะถูกยึดไม่ว่าเนี่ยมีการส่งแชทมาว่าเดี๋ยวจะเอารถไปขายนะซึ่งน้องเขาก็มีความกังวลว่ารถเนี่ยที่เป็นชื่อเขาเนี่ยจะถูกเอาไปขายไหมถ้าวันนี้ถ้าอ้นฉลาดนะเมื่อกี้คุยกับป๋าคุยกับแม่ก็เห็นตรงกันว่าวันนี้อ้นเอารถมาคืนพรุ่งนี้เขาก็ไม่ต้องไปแจ้งลักทรัพย์ก็ตัดคดีไปไม่ต้องมีปัญหาเพราะตอนนี้รถมันเป็นชื่อเขา
คือเป็นอย่างนี้ครับพี่คือผมเอารถไปใช้งานจริงแต่ผมก็ผัวเมียฮะแล้วผมก็ส่งตังค์ให้เขา
ถูกไหม ไม่ใช่ตอนนี้ทางเขาเนี่ยอ้นต้องแยกแยะเรื่องให้ได้ก่อนเขาต้องการที่จะเอารถคืนแล้วพรุ่งนี้ทางตำรวจเนี่ยเขาให้ไปสอบปากคำเพิ่มในส่วนของเสียหายเรื่องของรถไม่ได้คืนถ้าสมมุติเขาไปสอบว่าเขาถามว่ารถได้คืนยังเขาบอกว่ารถยังไม่ได้คืนก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องลักทรัพย์มันเป็นเรื่องปกติเลยมันไม่เกี่ยวเรื่องผัวเมียเลยนะเพราะรถมันเป็นชื่อเขามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เอารถที่เป็นชื่อคนอื่นมาคืนเจ้าของรถวันนี้ทุกคนเปิดโอกาสที่มาถึงที่มาช่วยถึงบ้านเนี่ยป๋ารู้แม่รู้มาช่วยขนาดนี้ทำไมอ้นไม่เอาพี่ถามอ้นหน่อย
ครับ ครับ เอาครับพี่เอาแต่ว่าผมว่า
เท่านั้นแหละถ้าอย่างนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเอารถไปคืนที่สภ.เลยจะได้ลงบันทึกว่าคืนรถเขาแล้วดีไหมนะก็วันนี้ผมประสานทางท่านผู้กำกับสภ.บางเลนนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปเอารถนะครับนะขอว่าถ้ารถอยู่ก็จะขอเอารถคืนให้น้องแต่เมื่อกี้เนี่ยมีทางคู่กรณีของน้องเนี่ยโทรเข้ามานะก็บอกว่าขอเวลาหน่อยอ่ะถ้ารถอยู่ที่บ้านก็เดี๋ยวไปหาที่บ้านเลยคือรถมาซะรถมันไม่ใช่ของคุณน่ะมันเป็นของเขาถ้าเขาอยากได้รถคืนเรามีความเป็นลูกผู้ชายอะนะของมันไม่ใช่ของของเราอะเราเอาไปใช้ไม่พออย่างที่สองทุบรถเขาอีกวันนี้มันหมดรักกันแล้วมันจบแล้วเรามีความเป็นลูกผู้ชายก็ต้องแสดงความสปิริตคืนของเขาไปของมันไม่ใช่ของของเราด้วยแล้วเอาของเขาไปใช้ก็ไม่ได้ไปผ่อนให้เขาอีกต่างหากวันนี้เอารถมาคืนเขาซะทุบรถเขารถของผู้หญิงนะครับรถของผู้หญิงชื่อผู้หญิงผู้ชายเอาไปแล้วก็ทุบรถเขาหมดเลย นะทุบรถผู้หญิงเนี่ยแล้วดูคืนมาในสภาพนี้กระจกหลังนี่ไม่มีแล้วนะทุบทิ้ง นะครับรถนี่บุบไปทั้งคันอันนี้ก่อนหน้านี้มีกระจกไหมรถมีกระจกใช่ไหม มีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมบ้างจำไว้เดี๋ยวไปลงบันทึกอันนี้รอยนี้คือ
ไม่มีตอนแรก
ไม่มีใช่ไหม กระจกนี่มีไหม
มีค่ะปกติ
กระจกคือเขาทุบถูกไหม กระจกนี่คือทุบแตกถูกไหม ขออนุญาตเช็คของนี่เป็นผู้ชายที่บอกว่าเป็นแฟนที่รักกันนะรักกันทำแบบนี้เหรอครับวันนี้ผมก็ในเรื่องของทางคดีผมก็ประสานทางท่านผู้การจังหวัดโคราชนะครับท่านรองผู้การท่านผู้กำกับสภ.สูงเนินนะครับพรุ่งนี้จะสอบเพิ่มแล้วก็ดำเนินการในทุกข้อหาวันนี้คืนรถแล้วนะครับในเรื่องของการลักทรัพย์นะครับก็จะไม่ดำเนินการส่วนอื่นๆนะก็ว่าตามไปแต่ถ้าผู้ชายนะต้องฝากอย่างนี้คิดถึงสิ่งที่พี่บอกให้ดีนะครับนะบางทีเราเป็นผู้ชายเราทำอะไรไปเราก็ต้องมีความเป็นลูกผู้ชายทำผิดส่วนไหนก็รับส่วนนั้นแต่อย่าบ่ายเบี่ยงโบยเหตุผลสารพัดอะไรก็แล้วแต่เหมือนที่บอกอ่ะคุณไม่มีเหตุผลอะไรที่เอารถเขาไปใช่ป่ะรถไม่ใช่ชื่อคุณรถชื่อเขาเอาไปไม่ผ่อนแถมไม่อ้างว่าจะขายอีกคุณไม่มีสิทธิ์ครับวันนี้เอารถกลับมาแล้วต้องขอบคุณท่านผู้กำกับนะสภ.บางเลนด้วยวันนี้ผมไปถึงบ้านของผู้ชายได้คุยกับป๋านะครับได้คุยกับแม่ซึ่งป๋ากับแม่ดีนะน้องชายก็ดีเป็นคนเอารถคันนี้รับต่อมาตอนแรกผู้ชายจะมาเองแต่มันมีคำพูดไปกระทบป้าจิตจอมพลังผมไปบอกขู่ว่าเดี๋ยวจะไปหาป้าจิตที่บ้านใช่ป่ะบอกป้าจิตมาร้องทำไมมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยด่าเลยบอกว่ามึงคิดยังไงมึงมาขู่เคสกูมึงจะคุยกับกูดีหรือมึงจะคุยกับกูไม่ดีมึงเลือกเอาสุดท้ายตัวก็เลยไม่มาก็เลยเอาให้น้องกับทางป้ากับม้ามาแทนก็ต้องชื่นชมป๋ากับแม่นะเพราะว่าป๋ากับแม่เนี่ยเขาพูดเสมอว่าเขารู้ดีว่าคนของเขาเป็นยังไง